MAP Fisch สอนไปอีเวนต์ Mariana ชั้น 1 ถึงชั้น 3 ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ID ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกเราก็มาที่เกาะลอลิสเบย์นะผมเพื่อที่จะไปประกอบเรือดำน้ำนั่นเองนะผม หลังจากที่เรามาถึงเกาะนะผมให้เรามาคุยกับ NPC ด็อกเตอร์ก่อนเลยนะผมปับหลังจากที่เราคุยกับด็อกเตอร์แล้วนะผมเราก็จะได้สว่านมานะผมนี่ไง หลังจากนั้นให้เราเอาสว่านไปขุดหินนะครับผมเพื่อที่จะหาอุปกรณ์มาต่อเรือนั่นเองนะก็ขุดไปเรื่อยๆครับผมหินมันก็จะเกิดรอบๆเกาะนะครับผมเราก็เมาส์คลิกได้เลยนะ เราต้องถือสว่านก่อนนะมันก็จะ drop item ที่เราต้องเอาไป craft นั่นเองนะของพี่ได้มา3ชิ้นแล้วนะผมไหนลองใส่ดูดิอันนี้เป็นหางนะครับผม กด E ใส่เข้าไปเลย อู้มีไอ้น้ำด้วยว่ะเอาเรื่องจัดนะผมอันแรกนะอันนี้ไปต่อชิ้นที่2ครับผมอันนี้เป็นโครงเรือนะไหนลองยัดเข้าไปหน่อยสิ มาครับผมได้2ชิ้นแล้วไปกันต่อที่ชิ้นที่3ครับชิ้นที่3น่าจะเป็น ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวใส่เข้าไปชิ้นที่4ครับผมป้าเขาให้ยัดเข้าไปครับผมนี่ไงชิ้นที่5ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ไปคุยกับด็อกเตอร์อีกทีนะครับผม เพื่อที่จะ spawn เรือออกมานะครับผมหลังจากนั้นก็จะมี cutscene หลังจากที่เราได้เรือดำน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ดำลงไปข้างล่างได้เลยนะผมพี่จะพาไปนะผมว่ามันไปทางไหนนี่เลยตรงนี้เลยครับผม แต่ก่อนมันจะเป็นลาวาตรงนี้นะ ถ้าเราประกอบเรือเสร็จปุ๊บลาวาจะหายนะผม แล้วก็ดำลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาโผล่ที่แมกมานะผมเป็นถ้ำแมกมานั่นเอง เราก็ต้องไปทำภารกิจต่อนะผมเพื่อที่จะ craft ของพวกนี้นะ ก่อนอื่นต้องมาคุยเพื่อ save จุดเกิดก่อนนะครับผมปากเขาให้อย่าลืมคุย save จุดเกิดทุกครั้งนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปหาของตามนี้ครับผมเพื่อที่จะเอามา craft อันดับแรกต้องมาขุดหาลาวาคริสตัลก่อนนะครับผมใช้สว่านเหมือนเดิมนะ หลังจากที่ได้ลาวาคริสตัลแล้วเราก็เอามาใส่เลยครับผม นี่ไงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้กดตัว E ใส่ไปเลยครับผม แล้วก็สำหรับของ 3 อย่างที่เหลือนะผมเราจะต้องไปตกหาเอานะ ไม่สามารถที่จะขุดได้นะผม หลังจากเราเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะเจอบ่อตกปลานะผมอันนี้ใช้เบ็ดไรตกก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องใช้เบ็ดที่เป็นลาวานะพี่แนะนำเบ็ดที่ใช้ตกนะครับผมนั่นก็คือ Tempest นะครับผมใช้ Enchant Steady นะครับผมแล้วบ่อนี้ก็จะมีตัว Secret ด้วยนะครับผมโอ้โหตัว Secret นี่จะลบประมาณ 90 progress นะครับผมแต่ว่าพี่ใช้เบ็ด Tempest Enchant Steady นะครับผมมันก็เลยตกง่ายหน่อยนั่นเองนะเหยื่อที่ใช้พี่ก็เลือกเป็น Truffle Worm นะครับผมเพิ่มโชคในการตกนั่นเองนะ เรียบร้อยครับผมลาวาเลเวทานหลังจากนั้นเราก็เอามาใส่นะผม ไอตัวแผ่นลาวานี่พี่แนะนำให้ใช้เบ็ดที่มีค่า luck น้อยๆนะผมแล้วก็ใช้เหยื่อขยะนะครับผมในการตกนะ มันจะตกได้นะครับผมพี่แนะนำว่าถ้าใครมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมให้พยายามตกตัวลาวาเลวทานด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการเปิดประตูไฮด้านะผมชั้นที่ 4 นั่นเองนะโอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้ชุดมานะผมแล้วก็เรือดำน้ำใหม่นั่นเองนะ ใส่ชุดไปเลยครับผมปากเขาหายไปไงหล่อเท่เลยทอกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราก็ต้องดำต่อลงไปอีกนะครับผมนี่ไง พอเรามาถึงชั้นที่ 2 แล้วนะผมก็จะเป็นชั้นน้ำแข็งนั่นเองนะแล้วก็มาทำภารกิจเหมือนเดิมเลยครับผมก่อนจะไปหาของก็อย่าลืม save จุดเกิดทุกครั้งนะครับผมนี่ไงมาถึงปุ๊บเราก็ต้อง save เลยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาหาไอซ์คริสตัลนะผมอันแรกนะได้แล้วก็กดใส่ไปเลยครับผมนี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะผมป้าเขาให้ก็จะเหลืออีก3ชิ้นนะครับผมเราจะต้องไปตกหาอีก2ชิ้นนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นเสื้อนะครับผมซึ่งเรามีแล้วนั่นเอง โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็จะมีบ่อให้เราตกนะใช้เบ็ดอะไรตกก็ได้นะผมส่วนแผ่นน้ำแข็งสี่เหลี่ยมที่แนะนำให้ใช้เบ็ดที่มีค่า luck น้อยๆแล้วก็ใช้เหยื่อขยะเหมือนเดิมเลยนะครับผมส่วนบ่อนี้ก็จะมีตัว secret เหมือนกันนะครับผมต้องพยายามตกให้ได้นะพี่รู้สึกว่าบ่อนี้ตกหาตัว secret ยากมากเลยนะผมพี่ก็เลยเปิดออโรรานะครับผมพอเปิดออโรราใช่ไหมตัวที่2มาเลยครับผม สำหรับตัวนี้พี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อย พี่รู้สึกว่าเสียดายออโรราพี่ก็เลยตกอีกนะผม พอตกอีกก็ได้มาเพิ่มอีก1ตัวนั่นเองครับผมโอ้โห หลังจากที่เราหาของครบแล้วเราก็เอามาคราฟต่อได้เลยครับผมปากเขาให้อันที่3เป็นชุดนะครับผมส่วนอันที่4ก็เป็นปลานั่นเองนะเรียบร้อยครับผมหลังจากที่เราคราฟเสร็จเราก็จะได้ชุดแบบนี้มานะครับผมพร้อมกับเรือดำน้ำของเราที่อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยนี่ไงพร้อมจะดำลงไปชั้นที่3แล้วครับผมไปกันเลย และความยากของชั้น3ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะผมมันจะมีปลาที่มาดักเราอยู่นั่นเองนะถ้าเราโดนปลาตรงนี้เจอตัวนะผมมันก็จะให้เราไปเริ่มใหม่นะผม โอ้โห อันนี้โคตรยากเลยพี่จะบอกให้พี่ทำตั้งนานนะผมกว่าจะผ่านนะอันนี้มีน้องเข้ามาทำให้พี่นะเนี่ยดูดิ นี่น้องคนนี้นะครับผมน้องก็อดซิลล่านั่นเองนะเทคนิคในการผ่านจุดนี้ก็คือเราต้องรอให้ปลามันลอยผ่านตัวไปก่อนนะผมเราถึงจะไปต่อได้นะนี่มันจะมีจุดพักนะครับผมนี่ไงเห็นไหมรอตรงนี้นะผมเราจะไม่โดนเจอตัวนะค่อยๆไปนะผมใครที่ดูวิดีโอคลิปก็ไปตามวิดีโอคลิปพี่ได้เลยนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะถ้าใจร้อนปุ๊บโดนแน่นอนเลยครับผม โอเคครับผมเราก็มาถึงชั้น 3 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอย่าลืม save จุดเกิดทุกครั้งด้วยนะครับผมนี่ไง save เป็นที่เรียบร้อยก็จะมาทำภารกิจ craft เรือเหมือนเดิมนะครับผมเราก็มาตามหาปลานะครับผม ตรงนี้เราจะต้องตกปลา2ตัวนะครับผมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม2ตัวนะ ตกง่ายๆแบบว่า easy เลยนะครับผมส่วนอันที่3ก็จะเป็นตะเกียงนะครับผมและอันที่4ก็จะเป็นชุดที่เราได้จากชั้น2นะครับพอเราใส่เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปทำตะเกียงนะครับผมอันที่3นั่นเองแต่ตรงนี้ก็จะมีเบ็ดขายด้วยนะครับผมเป็นเบ็ด10ล้านนั่นเองครับผมส่วนวิธีเอาตะเกียงนะผมเราจะต้องป้อนอาหารปลาพวกนี้นะครับผมโดยอาหารที่เราจะป้อนมันก็คือตัวคาเคนหรือไม่ก็เป็นตัวออกก้าก็ได้ครับผมอันดับแรกให้เราถือเหยื่อก่อนนะครับผมแล้วก็ลงไปในน้ำนะมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับผมให้เรากดตัว E ใส่เห็นไหมพอเราให้มันเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะหลับนั่นเองครับผมหลังจากที่มันหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ดำลงมาเอาตะเกียงได้เลยครับผมนี่เห็นไหมตะเกียงก็จะอยู่ที่ส่วนหัวของมันนะครับผมกดตัว E รับไปได้เลยครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมา craft ครับผม craft เสร็จเรียบร้อยครับผมเราก็จะได้ชุดแบบนี้มาก็ใส่ไปเลยครับผม พร้อมกับเรือของเราที่อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะสามารถดำลงไปชั้นที่4ได้นั่นเองครับผมแต่ก่อนจะไปชั้นที่4นะผมอย่าลืมตกตัว secret ที่บ่อนี้ด้วยนะครับมันเป็นตัวที่ตกยากมากเลยนะผมของพี่ก็ยังตกไม่ได้นั่นเองนะเดี๋ยวไว้พี่ตกได้แล้วพี่จะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับผมไปชั้นที่4แล้วก็สู้กับบอสไฮด้านั่นเองนะโอเคครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า